อ่ะสวัสดีเจอกันอีกแล้วสวัสดีครับ วันนี้ จะ มาบอกวิธีการถอดล้อหน้าหลัง คันนี้รถปีอ่า รู้สึกจะสองพันสิบสอง ปีแปดปีสองพันสิบสอง เราจะพามาดูวิธีการถอดล้อ หน้าหลัง ว่า มันถอดยังไงมันต้องใช้อะไรบ้าง ก่อนอื่นเตรียมเครื่องมือก่อนโอเค อันนี้มันเบอร์เบอร์ครับเบอร์อะไร เดี๋ยวเราเตรียมเครื่องมือให้เรียบร้อย เบอร์ห้าทับสิบหก อ่าก่อนอื่น เราจะบอก เตรียมเครื่องมือ ล้อหน้าเราเตรียมหกเหลี่ยมเบอร์ห้าทับสิบหก แล้วก็ลูกบล็อกเบอร์ ยี่สิบสี่ข้างนี้ ปาบ แค่นี้ล้อหน้าใช้ลูกบล็อกเบอร์ยี่สิบสี่ด้ามบล็อกใหญ่ ด้ามบล็อกใหญ่ลูกบล็อกเบอร์ยี่สิบสี่ ล้อหลัง อ่าล้อหน้ามีอีกหนึ่งตัวคือเบอร์สิบสี่ ล้อหลังใช้ลูกบล็อกเบอร์สามสอง ข้างนู้น ข้างซ้ายเบอร์สามสองข้างน็อตข้างขวาเบอร์ยี่สิบแปด มาเดี๋ยวเรามาถอดกันก่อนอื่นเราแม่แรงขึ้น ตอนนี้เราจะถอดทั้งสองล้อ ลูกค้าจะเอาไปทำสี เอา อ่ะหลังจากเอาแม่แรงขึ้นให้มั่นคงเรียบร้อยอันนี้เราจะมาถอด ล้อหลังออกก่อน ด้วยการ อันนี้เบอร์สิบสามนี่นะไขน็อตหางปลาก่อน เบอร์สิบสาม คลายน็อตหางปลาก่อน เพราะเดี๋ยวเราต้องทำการถอดสายพานออกด้วย ทั้งสองข้าง หลังจากเราถอดกิ๊บกิ๊บล็อกล้อออกไปแล้ว อ่ากิ๊บมันจะมีกิ๊บ อยู่ฝั่งซ้ายเนี่ยมันจะล็อกตัวนี้อยู่ เสร็จแล้วเราจะใช้ด้ามบล็อก ด้ามบล็อกใหญ่ ข้างนี้เบอร์ยี่สิบแปด ข้างซ้ายเบอร์สามสอง อ่ะคราวนี้ เราก็มาถอดล้อ กัน โอ้ยกว่าจะคลายออก ปั๊บมันก็จะมี น็อตออกมา อืมโอเค เราก็จะดันล้อ ไปให้สายพานมันหย่อนหน่อย โอเคข้างมัน อันนี้เรามา ตอก เราก็จะตอก ให้ล้อมันออกโดยตอกจากแขนข้างนี้ใช้ ตัวนี้ตอก เราก็จะเอาแกนล้อออก ปั๊บ แกนล้อเวลา เพื่อการลืมเราจะใส่ข้างนี้ เราใส่ให้ครบข้างนี้มีอะไรบ้าง ข้างนี้มีบูท แหวน อ่าจะใส่ให้ครบไว้ นี่ เราจะมีกิ๊บหนึ่งตัว นี่จะอยู่แบบนี้ พอเสร็จ เราจะเอาปั๊มเบรก เอาสายพาน ออก ปั๊บเราก็จะล้อ ออกมา หนึ่งล้อ โอเค แต่ถ้ากลัวลืม ใส่กลับเดี๋ยวหาย ไม่ต้องไปแล้ว นี่แหละไม่หายหรอก อ่ะโอเคนี่เรียบร้อยเป็นอันจบ ล้อหลังจบไปเดี๋ยวเราไปล้อหน้ากัน เดี๋ยวเรามาล้อหน้า อ่า ข้างข้างซ้ายเป็นเบอร์ยี่สิบสี่ ปั๊บเสร็จแล้วข้างขวา เราจะเอานี้ล็อกไว้ก่อน ขอนตอกเหมือนเดิม อืมโอเคออกเรียบร้อยเราจะคลายน็อตตัวเมียฝั่งซ้ายก่อน อืมคลายน็อตตัวเมียฝั่งซ้ายเสร็จ เอาอันนี้ออก เสร็จแล้วเอาตัวที่เราล็อกนี่แหละมาคลาย อ่าเบอร์ห้าทับห้าทับสิบหกหกเหลี่ยมแล้วเบอร์สิบสาม อ่าอันนี้อันนี้สิบสี่ เราก็จะคลายออกเพราะตัวนี้มันเป็นตัวล็อกตัวล็อกแกนล้อหน้าแกนข้างหน้าข้างขวา เพราะข้างขวามันไม่มีอะไร เราจะใส่กลับเก็บไว้ให้เรียบร้อย อ่าคราวนี้เราก็จะมา เอาแกนล้อออก นะมันก็จะออกมา เราจะใช้ตัวนี้เหมือนเดิม เดี๋ยวแม่แรงขึ้นอีกทีหนึ่ง อ่ะนี้ล้อมลอย เราจะมาเอาออกกัน ปั๊บ เราก็จะเอาปูดออก มาครับเราจะเลาะออก ขั้นตอนนี้ต้องใช้ความชำนาญเลยนะระวังมดมัน หาย เราก็เอาออกได้เรียบร้อย โอเคเราก็เอาล้อออกมาเรียบร้อย โอเค เนื่องจากลูกค้าจะเอา ล้อกับที่ลวดไปทำใหม่ให้ผมรื้อแล้วเดี๋ยวผมเอายางออก โอเคเรียบร้อย